เหมือนดินกับฟ้าพี่หนุ่มชาวนามาคิดมารักเจ้าน้องเป็นเช่นฟ้าเพื่อมาคุกเข่าให้ดินชมเงาชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เยาวยวนเยาเย หลอกให้ดินคิดฝันที่มีใจ เพ้อตัวพี่มองดูเงา เหมือนเจ้าสลังคลองได้ ดินฟ้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกล พอหมดสิ้นแล้วดินมันจังมีกำแล้วแนวความสูงไปสิบงเดือนพ้นมาเบิดมันยามนอนมาไกลอันก็ให้พระอินทร์คาน้ำเป็นน้ำฟ้าฟ้าตามมา น้ำฟ้ายิ่งมองเส้นทางนั้นท้องสองเรามันห่างไกล จากน้ำยากที่กา
มาดูกับรถแห่ครับ
น้ำคนน้ำว่าไม่อาจไปกันได้เลยแล้วเธอก็อาจ เจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรผู้เชยพี่มองเจ้านั้นใจห่างไม่อาจเลี้ยวได้เลย
หน้าวัดแล้วนะครับผมเมื่อกี้ก็เป็นการแห่ เป็นการแห่กฐินนะครับก่อนที่จะเข้าวัดเข้าวานะครับ นี่ก็เป็นการหว่าน โปรยกรพฤกษ์นะครับ ในการ แจกทางนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับในการปูทาง ให้กับการเข้าวัดเข้าวานะครับผมเพื่อเป็นเนื้อนาบุญในครั้งต่อไปครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในกระบวนการกองแห่ครับอยู่ในกับอยู่กับกองแห่ครับผม กับกองแห่นะครับน้องนี่ ก็มาหอด ก็มาอยู่บริเวณวัดแล้วเนาะครับ รถแห่ก็จะใหญ่หน่อยนะครับรถแห่ก็ใหญ่แน่นะครับ เจ้าภาพก็ไปอยู่ที่รถบรรทุกนะครับไปอยู่ที่รถที่ใหญ่นะครับรถหกล้อครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่วัดนะครับ ตอนนี้คณะ นี้คณะแห่กำลังเข้ามานะครับ คณะคณะแห่กำลังอยู่ด้านนอกที่กำลังจะเข้ามานะครับ คณะแห่กำลังจะ นี่ก็จะเป็นบริเวณวัดนะครับ ที่เตรียมงานรองรับ ขบวนแห่กฐินที่จะเข้ามานะครับ นี่ครับรถแห่ก็จะ ปีนี้ก็จะใหญ่โตมโหฬารหน่อยนะครับผม สีใหญ่โตมโหฬารเนี่ยนะครับรถแห่ครับ นี่ครับขบวนแห่ก็เข้ามาที่วัดแล้วนะครับ ครับก็เป็นคณะกรรมการนะครับอยู่ที่วัดนะครับ เป็นที่คณะกรรมการนะครับเตรียมรับงานเตรียม รอรับขบวนกฐินนะครับรับของ ครับ โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับบริเวณวัด ขบวนก็จะกำลังแห่เข้ามาครับ ครับขบวนก็กำลังแห่เข้ามาครับ ขบวนแห่ครับ กำลังเข้าวัดเข้าวาครับมานะครับผมกำลังมานะครับผมขบวนแห่ของเรากำลังมานะครับ ท้ายนี้ก็ขออำลาปิดคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับโอเคครับสวัสดีครับ